เริ่มจากภาพแรกภาพนี้นะครับ อันนี้ก็คือเวลาล่าสุดคือตอนนี้คือ เก้านาฬิกาสี่สิบ นะครับ ก็จะเห็นท้องฟ้า ดำปึ๊ดเลยนะครับมวลอากาศเย็น แล้วก็มีแอนตี้ไซโคลนิกคือลมระดับบนกดเอาไว้ส่วนหนึ่ง แต่ตรงใกล้ๆทะเลจะครึ้มๆหน่อยนะแถวบางนา หรือว่าแถวเนี้ยก็จะมีครึ้มๆแถวปทุมลำลูกกานี่ก็มีเมฆเป็นเมฆชั้นกลางเมฆชั้นต่ำบางเป็นช่วงๆนะครับ จะมีสีเทาๆอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเรากดเป็นนี่นะฮะจะเห็นว่าเป็นเมฆชั้นต่ำเห็นมาสีม่วง ที่เรารู้เพราะนี่คือนิยามของเขา lower cloud ก็คือเมฆชั้นต่ำจะอยู่ตรงภาคตะวันออกตรงนี้นะฮะบางพื้นที่นะครับอ่าวไทยรูปตัวกอหรือว่าภาคกลางด้านล่างๆอะไรเงี้ยนะฮะตามภาพนี้เลยนะครับ ทีนี้เมื่อใส่ตรงนี้เข้าไปก็จะเห็นแผนที่อากาศผิวพื้นก็จะสามารถรู้ว่าอ๋อตอนนี้เส้นพันสิบมันตีขึ้นมาแล้วนะนะฮะตีขึ้นมาก็คือ พาดผ่านขึ้นมาแสดงว่าบริเวณพื้นที่ภาคประเทศไทยตอนกลางมีเหมือนความชื้นอ้าวๆแต่ชื้นไม่พอที่จะสร้างเมฆและฝนนะครับเป็นชื้นแบบชั่วคราว เพราะว่าอากาศเย็นถอยนะครับเมื่อวานนี้อากาศเย็นแยบเข้ามาแล้วก็ถอยนะครับเพราะฉะนั้นในวันที่ยี่สิบเอ็ดวันนี้ ก็มีฝนบ่ายและค่ำได้นะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวัง แถวภาคกลางตอนล่างก็คือทางปริมณฑลกทมก็ด้วยนะครับภาคตะวันออกก็จะมีฝนบ้างบางพื้นที่ก็เก็บพงเก็บผ้าหรือว่าตากอะไรไว้หรือว่า บ้านเรือนก็อยู่ในสภาพแข็งแรงมั่นคงนิดนึงนะฮะเพราะว่าลมกระโชกแรงจากเมฆ ซี วี ซึ่งไม่ได้เกิดแบบทั่วไปเกิดแค่บางแห่ง แต่แต่เราถ้าเรารู้ว่าที่มันอาจจะบ้านเราเพราะมันเป็นอะไรที่แปรปรวนนะฮะถ้าคำว่า unstable หรือว่าอันที่ไม่เสถียรเนี่ยก็คืออากาศที่อาจจะมีความชื้นสูงปูดป้ายขึ้นมาแต่กว่าจะก่อตัวก็ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงหรือสี่สิบห้านาทีขึ้นไป นะครับเราสามารถสังเกตได้ไม่ไม่ยาก ก็ต้องดูแลสุขภาพดูแล ตัวเองแล้วก็คนรอบข้างแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องร้ายแรงแต่ว่าให้เข้าใจเหมือนเป็นความรู้ที่ป้อนให้ ทุกคนพอรู้ก็เตรียมตัวรับมือนะฮะปิดหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราเปิดอะไรประตูประเติมมันก็ตีกระแทกหรือว่าหน้าต่างอะไรเงี้ยนะครับ ก็ช่วงเวลาบ่ายและค่ำตั้งแต่บ่ายเป็นต้นไปนะครับ ต่อมาก็มาดูในเรื่องของ พารามิเตอร์หรือว่าข้อมูลทางอุตุนะครับโดยเริ่มจากความกดอากาศก่อน สิ่งที่เราเห็นก็คือภาพนี้นะฮะตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดพยากรณ์ไปสี่สิบแปดชั่วโมงก็คือถึงวันที่ยี่สิบนะฮะ ถึงยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสามนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยสีเหลืองๆก็คือความกดอากาศต่ำนะฮะยังมีให้เห็นอยู่นะเพราะว่ามันลุกไล่ขึ้นมาแต่หลังจากนี้เป็นต้นไปนะฮะในช่วงวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามไปแล้วเนี่ย โดยเฉพาะวันที่ยี่สิบเอ็ดตอนตีสี่นะฮะเนี่ยเห็นไหมสีเขียวลงมานี่คือมวลอากาศเย็นลงมาแล้วนะครับลงมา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 จนถึงยี่สิบสามเห็นไหม คือตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสามเป็นช่วงเวลาที่มวลอากาศเย็นเข้ามาครองพื้นที่ประเทศไทยตอนบนถึงตอนล่างดูสีเขียวๆนะฮะคือเส้น ตั้งแต่ หนึ่งพันสิบ ขึ้นไปนะครับแต่สีเหลืองลงมาก็คือเส้นสาย หนึ่งพันสิบ ลงมาก็เป็นเส้นร้อนชื้นนะครับก็จะมีพายุลูกหนึ่งอยู่ด้านตะวันออกของประเทศศรีลังกาเคลื่อนที่ไปทางศรีลังกาไม่เกี่ยวอะไรกับเรานะครับไม่เกี่ยวกับภาคใต้ด้วยนะครับให้รู้ไว้จะได้ไม่ตื่นตระหนกกันนะครับหน้าตาการขยับไปขยับมาก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะช่วงแรกก็จะมีสีเหลืองๆตีขึ้นไปนิดนึงเพราะมวลอากาศเย็นถอย แต่พอหลังจากนี้เป็นต้นไปก็คือประมาณสัก พูดง่ายๆว่าถ้ามันลงมาเนี่ยคือประมาณสักตีหนึ่งของคืนนี้นะครับมวลอากาศเย็นก็จะแผ่ลงมานะครับจะเห็นว่าไม่มีสีเหลืองตีขึ้นไปได้อีกเลยนะครับตั้งแต่วันตอนตีหนึ่งของวันที่ยี่สิบเอ็ดก็คือวันที่ยี่สิบสองนั่นแหละพูดง่ายๆถ้าเราเห็นถ้าเราเห็นสิบแปดอย่างเงี้ยนะครับสิบแปด ยี่สิบเอ็ดมันคือตีหนึ่งของยี่สิบสองให้จำง่ายๆแบบนี้แล้วกันนะครับ ต่อมาก็มาดูในเรื่องของลมระดับใกล้ๆผิวพื้นก็คือเก้าร้อยยี่สิบห้าเฮกโตปาสคาลตรงนี้นะครับ สิ่งที่เราเห็นจากภาพก็คือภาพนี้นะฮะ ลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือค่อนไปทางตะวันออกก็ยังไม่แรงมากแต่ก็พอสมควรอากาศก็ยังสบายๆอยู่นะครับ ต่อมาลมระดับฐานเมฆนี่จะแรงนิดหนึ่งนะครับก็ใช้ได้เลยสีนะครับก็จะลมตะวันออกเฉียงเหนือแต่ว่าประเทศไทยตอนบนตรงภาคเหนือหรือภาคอีสานจะเป็นลม anticyclonic คือพัดตามเข็มก็จะกดเอาไว้จมตัวเอาไว้นะฮะ ก็ทำให้อากาศนี่ clear sky ท้องฟ้าโปร่งเมื่อดูระดับห้าร้อยยิ่งหนักเลยนะครับ ห้าร้อยเราจะเห็นเลยการพัดวนแบบ แบบว่าตามเข็มหมดเลยนะครับเป็นแนวเลยนะครับดังนั้นอากาศไม่มีต่อให้อากาศร้อนชื้นตีขึ้นไปแต่อากาศด้านบนกดไว้การสร้างเมฆและฝนในประเทศไทยตอนบนไม่มีสิทธิ์เลยนะครับจะมีได้เฉพาะตรงใกล้ๆทะเลที่มีความชื้นสูงนะครับแต่ว่าเราจะเห็นว่าลมที่อยู่ในแนวนี้จะมีแนวลมพัดสอบได้นะครับระดับห้าร้อยคือตรงแนวเขา ของจังหวัดภาคเหนือกับภาคกลางนะครับ การพัดโค้งของลมแบบนี้นะครับจะทำให้เกิดการแรงเชียร์เชียร์คือลมสองกระแสมาเจอกันแล้วกลั่นตัวเมื่อมาเจอในเนื้ออากาศอาจจะมีน้ำอยู่บ้างนะครับก็จะเห็นว่าเดี๋ยวจะเอาภาพที่ชัดคือภาพนี้นะฮะ เห็นจะเห็นว่าลมพัดโค้งแบบนี้นะฮะอันนี้ลมขึ้นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนี่ลมที่พัดโค้งจากตะวันออกมารวมกันตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมจะให้มันเล็กลงนิดหนึ่ง เนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะทำให้เกิดเมฆ จากแนวปะทะจากลมด้านล่างก็ส่วนหนึ่งแล้วก็จากการเชียร์กันกระทบกันของลมสองกระแสคือลมที่มาจากตะวันตกกับตะวันออกโค้งๆมาอย่างนี้นะฮะดังนั้นสิ่งที่จะเกิดต่อไปก็คือฝนในภาค ในภาคเหนือกับภาคกลางซึ่งเป็นฝนละอองนะครับนะฮะเนื่องจากความชื้นต่ำมากแต่ว่ามันก็เป็นการกระทบนะเป็นแนวโค้งแบบนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นในช่วงวันที่นะฮะยี่สิบสามนะจะมีฝนนะ นะครับให้ดูภาพอีกทีหนึ่ง เดี๋ยว refresh นิดหนึ่งนะครับ ก็จะวันที่ยี่สิบสามประมาณยี่สิบสามถ้าจำไม่ผิดนะฮะเมื่อกี้นี้วิเคราะห์ไว้นะฮะก็จะมีฝนตรงภาคเหนือตรงนี้นะครับ จะมีเป็นแนวโค้งขึ้นไปตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะจะมีแนวโค้งขึ้นไปตรงนี้อันนี้คือยี่สิบสองตอนทุ่มหนึ่งพอเข้ายี่สิบสามจะเห็นชัดขึ้นเป็นแนว แนวเทือกเขาอะนะครับ เห็นไหมฮะเป็นแนวอย่างนี้เลยโค้งขึ้นไปอย่างนี้นะฮะลมพัดเข้ามาแล้วก็ปะทะกับภูเขานี่ลมระดับล่าง แต่จริงๆมันแค่นี้มันไม่น่าจะพอมันก็เกิดมาจากอันเมื่อกี้ด้วยนะฮะเราเช็คลมตรงนี้เปลี่ยนลมตรงนี้ให้เป็นลมระดับบนนะครับคือด้านล่างนี่ปะทะยกตัวแต่ระดับบนเล่นด้วยก็คือเป็นลมที่ระดับตรงนี้นะครับนะฮะนี่คือลมระดับ ไม่ใช่นี้อันนี้คือหนึ่งพันนะฮะหนึ่งหนึ่งร้อยกว่าอันนี้สี่ร้อย อันนี้สองร้อยลดลงมานี่ นี่ หาหาคำเป้าให้เจออันนี้ห้าร้อยอยู่เนี่ยนะฮะเห็นไหมว่าห้าร้อยก็พัดโค้งแล้วปะทะด้วยเป็น แนวลมสองระดับนะครับ ก็คือระดับล่างก็พัดปะทะเขาระดับบนก็พัดแล้วลู่เข้าหาซึ่งระดับบนเนี่ยเป็นระดับห้าร้อยซึ่งมีผลต่อการยกตัวของอากาศนะครับเพราะฉะนั้นเลยเป็นที่มาของการเกิด เมฆและฝนนะครับเป็นภาพนี้นะครับตรงขอบนี้พอดีเลยนะครับเพราะว่าลมระดับล่างพัดปะทะส่งความชื้นที่พื้นผิวระดับบนเหนี่ยวนำและดูดก็คือระดับเมื่อสักครู่นี้นะฮะลมระดับนี้นะฮะ เป็นแนวโค้งก็เลยเกิดฝนตรงภาคเหนือกับภาค ภาคกลางกลางภาคกลางตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่มอบให้เพื่อที่ทุกคนจะได้สังเกตเห็นได้นะครับ ว่าเอ้ยมีสิทธิ์ตกนะบางคน ความคิดเห็นไม่ตรงกันการพนันจึงเกิดขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ ก็ลองดูนะแต่มีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์อยู่แล้วนะครับต่อไปมาดูในเรื่องของ คลื่นลมนะครับเพราะว่าคนที่รอก็มาดูคลื่นลมด้วยนะฮะจากวันที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะลมพัดไปถึงวันที่ ยี่สิบห้านะครับสิ่งที่เราเห็นคือพอมวลอากาศเย็นลงมาเนี่ยความแรงของลมจะมากขึ้น ก็จะสัมผัสผิวหน้าน้ำทะเลนะฮะในช่วงตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามเป็นต้นไปลมจะแน่ทิศแล้วมีกำลังแรงขึ้น นะครับคือวันนี้ลมยังสเปะสปะอยู่เนี่ยยี่สิบเอ็ดยังไม่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ยิ่งผ่านวันไปลมก็เป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือมากขึ้นโดยเฉพาะค่อนไปทางตะวันออกนะครับแล้วก็ความแรงของลมก็จะ มากขึ้นก็คือสีจะเข้มขึ้นคือสีไปทางขวามือนะครับออกเขียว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 ยังเบาอยู่จริงๆมันต้องออกน้ำตาลนะฮะแต่ว่ามันก็พัดแน่ทิศแน่ทิศคือเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะ เพราะฉะนั้นความสูงคลื่นจากวันที่ยี่สิบเอ็ดจนถึงวันที่ยี่สิบห้าก็จะมีความสูงคลื่นตอนนี้ตอนนี้เป็นทะเลเรียบนะฮะทะเลเรียบอาจจะมีคลื่นเล็กน้อยบ้างตามสีนี้ของวันนี้นะครับ ทีนี้คลื่นลมก็จะไปรวมกันตรงด้านรับลมซึ่งด้านรับลมตอนนี้อยู่ที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะครับเพราะว่าตอนบนเนี่ยลมพัดไม่แรงลมมันจะแรงตอนภาคใต้ตอนล่างตรงนี้นะครับก็คือแถวๆจังหวัดนราธิวาสปัตตานีสงขลา สงขลาแล้วก็ จังหวัดนครศรีธรรมราชอะไรเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับเนี่ยนี่คือจังหวัดที่จะมีคลื่นเนี่ยเห็นไหมแนวที่คลื่นเคลื่อนที่เข้ามาแต่ก็ยังไม่ได้สูงมากนะครับ พอความตื้นของน้ำที่ใกล้ฝั่งก็ทำให้คลื่นเป็นเล็กน้อยตอนห่างฝั่งออกไปสักสิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ โลเนี่ยก็เป็นคลื่นปานกลางในช่วงวันที่ยี่สิบห้านะฮะแต่ก่อนหน้านี้ก็เป็นทะเลเรียบนะถ้าดูภาพรวมๆจากภาพเคลื่อนที่ก็จะเป็น ทะเลเรียบแล้วก็มีคลื่นเล็กน้อยนะฮะช่วงปลายๆช่วงวันที่ยี่สิบห้าก็มีคลื่นปานกลางกลางๆทะเลนะครับ ส่วนอันดามันทะเลเรียบเพราะด้ามขวานบังก็ทำให้ลมที่ผ่านไปทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็จะเป็นทะเลเรียบเป็นส่วนใหญ่นะครับอันนี้ก็ไปท่องเที่ยวได้หลายคนก็ไปท่องเที่ยวแล้วก็เอาภาพมาโม้ให้ดูมาส่งให้ดูก็ดีนะฮะได้พักผ่อนได้ ดีกว่ามาทำกิจกรรมแถวๆอะไรเนี่ยนะฮะเราพยายามไปท่องเที่ยว แล้วก็กระจายรายได้หาความสุขนะฮะปรับทัศนคตินะฮะผมเชื่อว่าจะมีอะไรที่ดีขึ้นนะ เราจะได้ไม่เครียดนะฮะท่องเที่ยวกันเยอะๆดีกว่าเอาเวลามาท่องเที่ยว นะครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องของฝนว่าจะมีวันไหนเมื่อไหร่นะครับมาดูเช็คกันอีกนิดนึงนะครับวันนี้วันอาทิตย์เข้าไปแล้วซึ่งเป็นวันที่ฝนจะเยอะหน่อยโดยเฉพาะภาคตะวันออกนะครับเดี๋ยวเราให้มันเคลื่อนที่ไปสักรอบหนึ่งจากวันเสาร์จนถึงวันพฤหัสนะครับ แล้วก็มา มาเก็งมาเก็งข้อสอบนะว่าตรงไหนเนาะฝนมันน่าจะตกเยอะหรือน้อยอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นะครับ ตอนนี้คนเข้ามาใน YouTube นี่สองร้อยคนแล้วนะครับส่วนใน Facebook ก็สองร้อย เจ็ดสิบเอ็ดคนนะฮะ ขอบพระคุณที่ยังให้ความสนใจแล้วก็เข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับไม่หนีหายไปไหนนะครับ ก็ อยากให้ทุกคนมีความสุขความสบายแล้วก็ความเข้าใจในธรรมชาตินะฮะผมก็เลยไม่ยอมไปไหนนะครับก็ วันนี้ไฟดับแล้วก็แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มันสำคัญนะฮะบ้านทุกบ้านควรจะมีเครื่องตัดไฟ เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะมีคำ พูดที่บอกว่าเวลาที่ไฟไหม้บ้านเนี่ยไฟฟ้าลัดวงจรอะไรเงี้ยประจำนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้เกิดปรากฏการณ์นี้ถ้าเรามีเครื่องตัดไฟก็ช่วยลด ไอ้ตรงเนี้ยนะฮะลดการไฟไหม้หรืออะไรเงี้ย ก็ควรจะมีแล้วอย่างบ้านผมไม่ค่อยมีคนอยู่ไงฮะเรามาอยู่แค่เสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนะฮะขี้ฝุ่นนี่เปิดเลยนะอายช่างเขาน่าดูเลย นะครับเดี๋ยวจะจ้างคนมาถูหน่อย <laughs> ครับ ช่างบอกว่าไม่มีผ้าคีริ้วไหมครับมีผ้าเช็ด คือมันฝุ่นเยอะมากๆเลยนะครับ อันนี้พูดค่าเวลาเพราะว่า มันเคลื่อนที่ช้านะครับมันเคลื่อนที่ช้าเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะ ตอนนี้มีคนทักทายเข้ามาก็สวัสดีทุกคนนะครับคุณ ธวัชชัยก็บอกว่าอาจารย์เสียงใสมากๆแต่มีเสียงรถยนต์วิ่งผ่านอะไรเงี้ยที่บ้านไม่มีแอร์นะครับเป็น open air นะครับแล้วก็มีพัดลมเปิดระบายแล้วก็มีเสียง นกร้องเสียงเยอะไปหมดนะครับให้เน้นเสียงผมเป็นหลักนะครับ นะอันนี้เขาอาจจะแค่วิจารณ์ให้ทราบว่ามีเสียงแต่ว่าให้ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วว่าถ้าที่บ้านลำลูกกาเนี่ยให้เปิดใจกว้างยอมรับเสียงแวดล้อมเอาเสียงผมเป็นหลักแล้วกันนะครับ เพราะนี่คือการทำอะไรแบบสดๆดิบๆนะฮะแล้วก็เพื่อให้ไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับ ตอนแรกผมก็กะจะไปซื้อแบบพี่เปียนะฮะซื้อมิกเซอร์ซึ่งมันจะดูดเสียงเฉพาะเสียงเราใกล้ๆที่เราพูดเนี่ย แต่ว่ามันก็ มันก็ต้องใช้ตังค์นะฮะ นะครับ เราก็เลยอยากจะแบบเอ้ยเอาแบบดิบๆนะฮะที่เราทำเสียงเคลียร์หรือว่าเสียงที่ชัดมากก็คือที่คอนโดกับที่กรมอยู่แล้วอันนี้ลองลองฟังแบบไม่ชัดเอาเสียงผมเป็นหลักบ้างนะครับก็ โปรดเข้าใจตรงนี้นะฮะ คุณวิรัตบอกว่า Guy no one want to open the bank คือหมายความว่าอะไรเนี่ย no one open one ไม่มีใครต้องการที่จะเปิดธนาคารอะไรไม่เข้าใจนะฮะคุณวิรัตนะฮะ วิวัฒน์วิวัฒน์ แจ่มกระจ่าง ซึ่งไม่เกี่ยวกับฟ้าฝนเลยนะฮะ ดังนั้นเราก็เอาออกแล้วกันนะครับเพราะว่าถือว่าเข้ามาผิดประเภทนะฮะไม่ได้เกี่ยวกับอากาศเลยเราขออนุญาตนะครับ คือเขาอาจจะคุยกับคนอื่นแล้วมันหลุดมาในของเรานะฮะเราก็เอาออกไปแล้วกัน คือถ้าพูดอะไรไม่ถูกพื้นที่ไม่ถูกกาลเทศะก็ นะครับคุณแบ็คพิงค์นะครับคุณแบ็คพิงค์ แนะนำเขื่อนรัชประภาครับน่าเที่ยวมากๆเออเคยไปนะครับน่าเที่ยวจริงๆนะครับ นะ คุณเสถียรบอกว่าผมกำลังตากข้าวครับอ่าโอเคนะสีเทพครับผมสีเทพปกติไม่มีฝนนะครับสีเทพ นะครับ ก็ ติดตามกันเข้ามานะครับติดตามเข้ามาขอบคุณที่ติดตามรับฟังกัน นะครับ เอ่อตอนนี้คุณลมหายใจก็เข้ามาสวัสดีนะครับ คุณสุริยชัยก็เข้ามาจากโคราช เสียงชัดเจนนะครับขอบคุณมากเลยนะครับมีทัศนคติที่ดีต่อศูนย์ทะเลด้วย คุณจรัญก็ เข้ามาสวัสดีนะครับเข้ามาสวัสดีส่วนใหญ่สวัสดีนะฮะเราสวัสดีทุกคนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวดูคำถามอยู่กำลังจะดูคำถาม นะครับ เอ่อ คุณ เอ่อเขาเรียกว่านะ สุพนะสุภาดานะฮะคุณสุภาดาบอก เอ่อสวัสดีสายสายค่ะอาจารย์เพียงอาจารย์สละเวลามาให้ความรู้ก็ขอบคุณมากแล้วยินดีนะครับยินดีนะครับ เอ่ออ่างห้วยทรายขมิ้นนะฮะก็น่าเที่ยวอ๋อยินดีนะฮะอ่างห้วยทรายขมิ้นน่าเที่ยวนะครับ คุณทองทิพย์ก็เข้ามานะครับนี่นะฮะ คุณทองทิพย์ก็เข้ามาครูนุ้ยนะครับอยู่ที่ ดอนเจดีย์สุพรรณนะฮะ เช้านี้อ้าวๆนิดหน่อยใช่ครับความชื้นนะฮะนี่นี่ที่อ้าวก็คือภาพนี้เลยที่เราให้ดูนะฮะ ก็คือภาพของ ตัวนี้นะครับ นี่นะฮะตอนนี้เส้นพันสิบนี่อยู่ตรงประมาณ ภาคภาคอีสานนะตรงกลางๆแล้วก็ภาคเหนือตอนล่างมันเราทำให้เราอ้าวๆเนี่ยฮะอย่างที่คุณครู ครูหนุ่ยครูนุ้ยนะฮะอ่านะครับอันนี้ก็เหตุผลมีเพราะว่าเส้นพันสิบซึ่งเป็นเส้นร้อนชื้นเราจะอ้าวๆหน่อยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมันก็จะหายไปนะครับที่เราทำให้ดูจากเมื่อสักครู่แล้วนะครับ ก็คือตัวความกดนะฮะ มีเครื่องบินด้วยนะครับมีเสียงเครื่องบินให้ตื่นเต้นด้วยนะฮะ อันนี้คือตอนเช้าเนี่ยจะอ้าวๆขึ้นมาเส้นพันวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด เจ็ดโมงเห็นไหมเส้นพันสิบขึ้นมาแต่พอหลังจากนี้มันก็จะ ลงไปนะฮะในช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งนะครับ คือวันนี้จะอ้าวทั้งวันเลยก็คือตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึง จนถึงสี่ทุ่มนะครับเนี่ยสี่ทุ่มก็เป็นนะฮะแต่บางที่ตรงภาคกลางเนี่ยจะเป็นหลังจากนั้นสีเหลืองหายไปเราจะไม่อ้าวเราจะฉ่ำหายใจสะดวกความชื้นในอากาศต่ำแล้ว นะครับ ก็จะสบายๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มดูตรงนี้เลยนะครับ บ่ายโมงวันนี้เราจะมีฝนในภาคใต้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ภาคตะวันออกแล้วก็ทางกัมพูชานะจะมีฝน รวมถึงภาคกลางตอนล่างนะครับก็แถวแถวเนี่ยสมุทรปราการนะน่าจะมีเดี๋ยวเราจะซูมให้ใหญ่จะได้เห็นชัดๆนะฮะ เพราะมันเกิดในพื้นที่เดียวนะครับ แต่กทมเนี่ยเขาไม่ให้สัญลักษณ์ฝนแต่อาจจะมีได้ในบางเขตที่ประชิดกับภาคกลางตอนล่างก็คือแถวสมุทรปราการอะไรเงี้ยนะครับอันนี้คือภาพที่เราจะเห็นฝนในพื้นที่ตรงนี้นะครับอันนี้คือตอน สิบสามนาฬิกาตอนบ่ายเห็นไหมฮะฝนจะมีตรงนี้เนื่องจากว่าการดันของอากาศเย็นและอากาศร้อนชื้นซึ่งช่วงนี้อากาศร้อนชื้นเนี่ยมันเคลื่อนที่เข้ามาสูงนะครับถึงประมาณตอนตีหนึ่งนะครับ ก็คือตั้งแต่ตอนนี้เรื่อยๆเราจะเอาอ้าวเพราะเส้นพันสิบเนี่ยมันเดินทางขึ้นมาพาดผ่านนะครับ ต่อไปพอ สิบหกนาฬิกาหรือบ่ายสี่ก็จะมีฝนในภาคตะวันออก นะฮะทั้งหมดแล้วก็ล้ำไปถึงภาคตะวันเฉียงเหนือด้วย ตอนล่างนะครับตามภาพนี้เดี๋ยวให้ทำภาพให้เล็กลง ก็จะเห็นภาพว่าเออจะมีฝนในภาคตะวันออกในช่วง สิบหกนาฬิกาแต่เป็นฝนพรำๆนะฮะ ฝนพรำๆอาจจะมีเป็น ทันเดอร์เป็นบางจุดที่มีความชื้นสูง นะครับก็จะมีบ้างนะฮะอันนี้ก็คือช่วง นะครับให้ดูภาพตรงนี้อันนี้คือบ่ายโมงต่อไปนี้ สิบหกนาฬิกาก็จะมีไปถึงภาคอีสานตรงนี้นะครับ อีสานล่างๆตรงนี้นะฮะก็คือแถวศรีสะเกษ สุรินทร์บุรีรัมย์นะฮะสระแก้วแล้วก็ภาคตะวันออกทั้งหมดเลยตรงนี้นะครับ ส่วนตรงภาคกลางก็มีนิดๆหน่อยๆภาคใต้ตอนบนก็แถวเพชรบุรีนะครับ ต่อมาก็ พอเวลาประมาณสักทุ่มหนึ่งก็จะมีฝนน้อยลงนะความเย็นก็อาจจะจางลงไปเอ้ยความชื้นอาจจะจางลงไปมีความเย็นเข้ามากลบนะฮะความเย็นมันจะดูดกลืนความชื้นจนถึงตอนกลางคืนพออากาศเย็นมาอันนี้คือตีหนึ่งอันนี้ตีสี่เมฆฝนก็จะไปอยู่ในทะเลอ่าวไทยประเทศไทยก็จะใสกิ๊กแล้วก็ความชื้นก็ไปถึงภาคตะวันออกภาคกลาง ฝนก็จะไม่มีอาจจะครึ้มๆมีเมฆอะไรเงี้ยนะครับต่อมาวันอาทิตย์ก็เริ่มนะครับวันอาทิตย์ก็เริ่มก็คือมีความชื้นขึ้นไปเห็นไหมฮะขึ้นไปจะมีสีแบบฝนฝนก็คือสีฝนละอองแต่ไม่ตกนะครับแต่กทมค่อยให้ตอนบ่ายฝนตกเดี๋ยวเราจะซูมให้ดูนะครับคือวันพรุ่งนี้กทมจะมีฝนเป็นเมฆ ซี บี นะครับฮึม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 เพราะมีการตีกันของความกดอากาศต่ำนะฮะเส้นความกดอากาศต่ำตีขึ้นไปแล้วก็ความกดอากาศสูงก็ลงมาบวกกันพอดีนะครับ พอตอน สิบหกนาฬิกาหรือประมาณบ่ายสี่นะครับ ฝนก็จะ เปลี่ยนไปนะครับมีทิศทางมีขนาดหรือความแรงที่เปลี่ยนแปลงนะครับจากตอนบ่ายที่มีฝนหนักนะครับพอตอนประมาณสัก สิบหกนาฬิกาเรามาดูว่ายังหนักเหมือนเดิมไหมนะครับเดี๋ยวเราดูนะครับ เราให้มันกระดึกกระดึกเสร็จก่อนนะฮะจะหายไปเห็นไหมเขาให้หายไปแต่ว่าจะมีฝนแถวไปถึงอุทัยเลยนะไปถึงตากเลยนะฮะก็คือลมที่พัดโค้งเข้ามานะครับอันนี้ก็คือวันที่ยี่สิบสองพรุ่งนี้นะครับในช่วงประมาณบ่ายนะครับต่อมาพอค่ำนะฮะมันก็จะจางไปนะครับตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราเตือนแล้วนะครับว่าจะมีฝนในภาคกลางด้านตะวันตกในวันอาทิตย์นะฮะกทมก็มียังไงก็ดูแลสุขภาพดูแลพืชผลทางการเกษตรถ้าเอาไปปลูกไอ้ถ้าเอาไปตากอะไรเงี้ย ก็ต้องดูคลิปนี้นิดนิดหนึ่งนะครับอันนี้คือช่วงทุ่มหนึ่งฝนก็จะย้ายมาอยู่ตรงภาคกลางตอนล่างนะครับ แถวแถวแถวใกล้ๆอุทัยทางด้านตะวันออกของอุทัยนะครับตรงนี้ เสร็จแล้วก็ สี่ทุ่มนะครับสี่ทุ่มของคืนวันพรุ่งนี้นะครับจะจางลงนะครับ จะจางลงเดี๋ยวดูนะครับจะจางลงพอยิ่งกลางคืนความเย็นมันจะลงมา เมฆก็จะถูกสลายไปก็โอกาสที่จะเกิดฝนภาพนี้ไม่ใช่เมฆนะเป็นฝนแล้วนะครับเห็นไหมจะจางวูบลงไป ต่อมาก็ตีหนึ่งนะฮะก็จะยิ่งจางลงไปอีกนะครับต่อมาตีสี่ก็จะจางลงไปอีกเพราะช่วงเช้าเนี่ยคือโลกจะเย็นอากาศจะจมตัวนะฮะ พอพอตอนเช้าเราเริ่มได้รับแสงแดดแสงบนท้องฟ้าเนี่ยอากาศที่อยู่บนบรรยากาศโทโพสเฟียร์โทโพพอสจะร้อนเนื่องจากได้รับดวงอาทิตย์ด้านบนร้อนด้านล่างเย็นอากาศจะจมตัวนะพอตอนเย็นผิวพื้นจะเป็นไงฮะร้อนเพราะเปล่งความร้อนด้านด้านบนเป็นเวลากลางคืนก็จะเย็นกว่าเพราะว่าไม่รับแสงดวงอาทิตย์จะ สลับกันเขาเรียกว่าเป็น overturning นะครับก็คือมีสองแบบช่วงเช้าพื้นผิวเย็นบนท้องฟ้าร้อนเพราะได้รับแดดตอนเช้า ตอนเย็นพื้นผิวร้อนเพราะอมความร้อนจากกลางวันมานะฮะแล้วก็พื้นผิวด้านบนบรรยากาศของโลกนี่ได้รับแสงแบบว่ารับแสงดวงอาทิตย์เหมือนกับเวลากลางเย็นและกลางคืนนะครับท้องฟ้าจะเย็นลงนะครับ อันนี้ก็เป็น สิ่งที่เรามองเห็นแล้วก็วิเคราะห์ได้นะฮะ ต่อมาเจ็ดโมงเช้าของวันจันทร์นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราต้องย่อแล้วเพราะเป็นช่วงที่มวลอากาศเย็นลงมานะครับแล้วก็พัดแรงพอสมควร มันจะเกิดการโค้งของลมคือลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดเข้ามาปุ๊บมันจะไม่ได้พัดเหยียดตรงนะฮะมันจะพัดแล้วโค้งๆเพราะมันยังไม่แรงตอนแรกมันก็จะเสยเข้าไปทางภาคเหนือทำให้ในช่วงวันจันทร์ภาคเหนือจะมีฝนแล้วก็ลมด้านบนระดับห้าร้อยก็พัดโค้งก็จะเกิดฝนตามตะเข็บ ไทยพม่านะครับซึ่งเป็นหน้าเขาตะนาวศรีด้านล่างนี่ตะนาวศรีด้านบนถนนธงชัยเป็นแนวโค้งอย่างนี้นะฮะลมพัดเข้ามาแล้วก็ปะทะกับขอบเขาซึ่งมีความชื้นอยู่ นะครับก็จะถูกการยกตัวแล้วก็การเชียร์คือการเสียดสีของลมที่พัดโค้งเข้ามาระดับบนนะตรงนี้แล้วก็พัดมาจากทางนี้ก็มาป้ากันตรงนี้ก็เป็นแนวตะเข็บ ซึ่งก็จะตกไม่นานนะฮะตกประมาณตั้งแต่บ่าย แล้วก็บ่ายโมงบ่ายสี่แล้วก็ประมาณทุ่มหนึ่งพอสี่ทุ่มก็จางละแล้วก็ ตีหนึ่งตีสี่แล้วก็เจ็ดโมงเช้าของวันอังคารนะฮะวันอังคาร นะครับหลังจากนั้นก็ไม่มีฝนละกดยาวได้เลยนะฮะฝนก็อยู่ในภาคใต้เพราะว่าวันที่ยี่สิบสามวันจันทร์เป็นวันที่มวลอากาศเย็นเนี่ย มาเต็มตัวแล้วอากาศแห้งอากาศเย็นก็มาเพราะฉะนั้นจากวันจันทร์ไปจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยอากาศจะเย็นลงเย็นลงเย็นลงแล้วน่าท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นถ้าใครจะเที่ยวเนี่ยแนะนำให้เที่ยวตั้งแต่ยี่สิบสามจนถึงสิ้นเดือนจะเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขเพราะว่าพื้นผิวจะมีความเย็น ถึง ประมาณ พูดง่ายๆว่าสิบหกถึงยี่สิบสามบนดอยบนภูก็แปดองศาลงมานะครับ เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นมาก็ฝนจะไม่มีแล้วนะครับฝนจะอยู่ภาคใต้ตอนล่างอันนี้ก็เอามาบอกกล่าวเพื่อจะได้ ไปท่องเที่ยวแล้วก็หลบหลีก ลักษณะ ลมฟ้าอากาศที่มันอาจจะแปรปรวนบ้างแต่เราจับทางมันทันนั่นเองนะครับ